โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กันในเกม Demon Slayer กันอีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเซ็นอิสึในชุดนักเรียนนะฮะ ตัวนี้แม่งอย่างเกรียนนะบอกเลย ความเร็วเหนือแสงนะ แต่ท่าไม้ตายเขาเนี่ย ถ้าเจอกับ ขออธิบายก่อนนะ ก่อนจะไปเล่น ท่าไม้ตายของเซ็นอิสึของตัวเนี้ย เวลาเจอผู้หญิงก็จะเป็นอีกแบบ เจอผู้ชายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ โอเค
服装チェックします。
มาเอาตัวซับตัวอะไรดีวะ เอาทันจิโร่แล้วกัน นี่
投稿準備
เอาซับตัวนี้เลย
よし。
นี่มันชุดนักเรียนชุดสูทมั้ยเนี่ย เท่กันจริงๆ โอเคมา โอ้โห รีบกดเลยนะไอเวร
誠実な人間は瞳に曇りがない。
รูปโปรไฟล์อาคาสะด้วย
目は心の窓なんだ。
เล่นชนะมาร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองครั้ง เอามากูเอาไม้ถูไม้ถูพื้นหรือไม้กวาดไม่รู้ อุ้ย เกือบแตก โอ้ย แตกเลย โอ้โห กูเล่นท่านี้เลย คือ เป็นไง
俺の方はいつでも
โอ้ ผิดทาง โอ้ ไม่ผิดทาง
任せ。
เฮ้ย เดี๋ยวดิ กูไม่ได้ลุกเลยนะ ลุกมาอย่างโดนเนี่ย โอ้โห แม่งปล่อยพิษใส่กูรัวๆ เอ็ดเผ็ด
俺の方はいつでも
เออเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวมันหลบ
任せ。よし。
อุ้ย เกือบ เกือบ
よし。
เฮ้ย โดนอยู่ เออ โอ้ ทำไมไม่ได้วะ แม่งเอ้ย
任せ。
โอ้ เวรละ ผมโดนนิดนึง
よし。
โอ้ มันใช้ท่านี้เข้ามาวะ เฮ้ย ได้เก่งงั้นน่ะ อีเซนสื่อบอก อี แม่งเอ้ย มันเข้าใช้ท่านี้เลย กันก่อนแล้วกัน
任せ。
เอาท่าไม่ตายไปแดกเลยเสือก เฮ้ย อย่ากระตุก อย่ากระตุก
水
อย่ากระ เออ โดนท่ามาตายกูก่อน คือ เออ พูดเสา อุ้ย โอ้ สุดยอด เป็นไง ท่าไม่ตายมันจะเป็นแบบนี้ เหมือนคนหื่นอะ น่ารักจังเลย เหงื่อ นี่นี่ชื่ออะไรเหรอ โดนตบปาบ โอ้โห โดนตบยังหัวเราะอีก โอเค เอ้ย
任せ。
เอาดิ เอาดิ อะไร คิดว่าจะได้ผลเหรอ ท่าเนี้ย
当ててみたいところですね。
เดี๋ยว เออ เออ โดน เออ ได้ละ
人気者になれ。
เออโอเคเอาแค่นี้พอ
そこまで。
เออไปช่วยไว้ทันทันจิโร่ลุย เรียบร้อยเอาคืนมาเอาคืนตามกูคืนมา เท่ากันละ สู้กันตอนสว่างได้นะเพราะมันเป็นอสูรไงถ้า สู้อสูรต้องเป็นร่างตอนสู้กันตอนคืน ไม่อัดกูซะเป็นติดพิษเลย โอ้อะไรวะเนี่ยกูโดนอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อโดนอีกแล้ว เกลียดท่าชินบูดูดูดู แรง ยอมตายก่อนเดี๋ยวว่าตายนะ เหมือน
ましょう。
มันมาโหด ไม้กวาดกูต้องทำงานอืม เอาไปเลย โอ้จะกดเคาน์เตอร์เลยแม่งติดติด นี่ต้องเบ่งพลังละ
あとは任せ。
覚悟してください。
เออ เบ่งพลังขั้นสองเลย
俺の魅力に気づいて。
เฮ้ยอะไร เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ย
私の準備、呼吸を落ち着かせてください。頑張ってくださいね。
โอ้โดนเลยเวยเอ้ยจะตายแล้วผม
このままどこまでも続けてください。油断のできない状況です。
แป๊บ เออเอาให้สุดก่อน
ここは私がやりましょう。
โอ้ตายเอือ เซนอิสึเจอของแข็งเลยคันนี้ โถ่ยแรงมันสูงเอ้ยไม่ใช่สิมันเล่นมาเยอะว่ะ
読み通りだ。
มา ขอแก้มือหน่อยกูเหลือสองสองพันสอง ลดไปหนึ่งร้อยเลย พยายามพยายามชนะเอาแล้วกันเอ้ยพยายามเล่นเก่งๆเอาแล้วกัน เล่นแบบบุกบุกรัวๆเหมือนที่เล่นทันจิโร่ มา เน้นๆมันชอบกดชาร์จไง เออเสร็จกูอ่ะ ปึ้งเข้าไปชาร์จเต็มๆ ทันจิโร่ โอ้ซับยังไม่ออกมา อืม
勝てない生き物になろう。
เอาไปกิน เออ
任せろ。
โอ้ทันจิโร่เอ้ยช่วยเลยกูได้บ้าง โอ้เดี๋ยวโอ้ยกดทำให้ตายแล้วนะ บอกเลย
調子は上々です。
ไม่ติดวะ เสร็จนิสึกู ก็ได้ก็ยอมได้ เออเออรีบรีบเลย เออโอ้โหกดไอ้ท่านี้แกโคตรเกลียดอะไอ้ท่าที่ชาร์จอะ เออ
大きく当ててみたいところですね。
โอ้ย ล่วงมัน เฮ้ยเดี๋ยว โดนเลย เบ่งพลังแป๊บ เออเอาเอาอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยเกือบโดน
私がやりましょう。
เฮ้ยเดี๋ยว ดีนะมันใช้ผิดพลาดโอเค มันมันก็ใช้ท่าไม้ตายใส่กูรัวอย่างเลยเว้ย ท่าไม้ตายกิยูมันระยะสั้นมาก มันก็ยังจะใช้ ในอะไร
私がやりましょう。頑張ってくださいね。
เอามาใน โดนเลย
そのままどこまでも続けてください。
เซนนี่ซื้อเอื้อ
私の準備は整っても、ここは私がやりましょう。
กินก่อน เออโดนโดนคู่ไปเลยไอ้สัส
くださいね。
เสร็จกูละ เฮ้ย โอ้โหกระตุกกระตุกว่ากูจะชนะกระตุกกระตุกดีเลย โอ้โห โอ้โห เออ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 เอาให้สุดแล้ววิ่ง โอ้เวรกรรม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาทำไปตายไปแดก เรียบร้อย คราวนี้โดนกิยูอะ รู้นะทำไปตายอยู่แล้วไม่อยากถือดาบมาทำไมกูกลัว แล้วก็วิ่งเอา สมุดฟาด เป็นไง เฮ้ยเดี๋ยวหลบแป๊บ โอ้เกือบโดน เออได้ละสองแต้มแล้วเว้ย โอเค เดี๋ยวแต้มสุดท้ายผมก็ชนะ วิ่งก่อน
ここは私がやりましょう。頑張ってくださいね。ここは私がやりましょう。
เออโอ้เวนเออดีนะมัน ล่วงก่อน เล่นอะไรไม่รู้ของมัน
人気者になれるはず。
โคโคลิ ได้เว้ยโอเค โอ้ตัวนี้ มันไม่เบ่งพลังไม่อะไรเลย
どこまでも続けてください。
โดนรัวๆเวลาหกสิบเก้าวิ
注意してください。危険です。
ปล่อยหมด
準備は整ってます。呼吸を落ち着かせてください。頑張ってくださいね。
ปล่อยหมดแม็ก วิ่งแป๊บ เอาไปกิน
ここは私。
เรียบร้อยชนะละ
じっとしていてください。
ทำท่าไม้ตายด้วยโคตรตลก ถือดาบมาอีกแล้วว้าวิ่ง อาซีเต เรียบร้อยครับ
ピアスの校則違反は承知の上です。
โอ้โหเป็นอาจารย์ของทันจิโร่แล้ววะ
承知の上で破るなよ。
มีอย่างนี้เดี๋ยววะ เป็นฉากจบนะเป็น Easter egg นะครับ ทำไมกูต้องมาสอนด้วยเซนซิโอ ไม่เฟ้ยกูไปละ ไม่เล่นอีกตาหรอกไปหาคนใหม่ดีกว่า เอาแค่นี้พอพอได้แรง เล่นเล่นโกคุผมไปเล่นนอกรอบก็ได้ อืมเจอละ
誠実な人間は瞳に曇りがない。
ชนะมาร้อยหกสิบแปดแมตช์
目は心の窓なんだ。
ของผมร้อยสิบหกแมตช์อยู่เลย ออกออกเกมมาครั้ง เล่นเซนนิสึด้วยแต่แต่ฝั่งนั้นเขาเล่นเซนนิสึแบบในโหมดจริงจังไง มาโหมดเอาไม้กวาดตี ไปเลยทันจิโร่ เอามันหนีรีบหนีเลย โอ้โดนเลย เปลี่ยนนี่มันกดได้แค่นี้เหรอ เออได้ละ ตีรัวเกินนะผม เออเอา ไม่โดนซะงั้น ทันจิโร่ลุย เอาไปกินโอ้อะไรวะ ทำให้ตายมึงโหยช้ามาก โอ้ติดติด กดล่วงก่อน เฮ้ยเกือบเกือบ ไปเลยทันจิโร่โอเคฝากทันจิโร่จัดการเอาแล้วกันละ วิ่งก่อน เข้ามาเข้ามา กระโดดหลบได้เว้ย เล่นท่าอะไรไม่รู้วะน่ะ เออเท่เซนิสึท่าเท่ดิ เอานี่ไปกินช้าแบบเต็มแม็ก โอ้โอ้อะไรวะกูโดนบ้างแล้ว ไปเลยทันจิโร่โอ้ยทันจิโร่ไปทันได้ออกมา เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเต็มเต็ม มันบอกตีกูอยู่ได้ไม่ใช่ทำให้ตายแม่งเลยอะไรเงี้ย ลื่นล้มเลย โอ้ เลือดลดแค่นี้
俺が行く。
โอ้นึกว่าจะแรง
これでいい。
ทำอะไรวะนะทำอะไร
服装チェックを忘れずに。まだ大丈夫だ。俺が行く。
กันอย่างเดียวเลย อ้วโดนด้วยเข้าไปโดน เอาละได้เวลาเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนดีกว่า เอาตัวนี้แหละปึ๊บ กระโดดหลอก ทันจิโร่ โอ้ยโดนจริง มันหลบไม่ได้เลยมันโดนข้างหลังเลยเหรอ ขนาดหายอยู่ข้างหลังยังโดน
俺の準備はもう終わってる。俺が行く。
ไม่ทัน อืม สายฟ้าฟาด กระบวนท่าที่เก้าโอ้ย
俺が行く。
เฮ้ยเกือบ
これでいい。
เรียกซับออกอย่างไวนะ เออจับโดนด้วยเอาไม้กวาดฟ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 าดเออ เก็บเก็บไม้กวาดเหมือนเก็บดาบเลย เออ โอ้โหโดนโดนอยู่ โอเค โคคุลี่ ไปติดไอไปติดโหมดจริงจัง มากไป เรียบร้อย ลองลั่น มาครับ ทันจิโร่เอาเป็นตัวซับก็พอแล้วเนี่ยวันนี้จะมาเล่นเซนอิสึ ไปเลยทันจิโร่เอาท่าไม้ตายไปกินก่อนไป
はい、そこでじっとしていてください。
อยากใช้ มันเหลือ
今から服装チェックをします。
ถือดาบมาทำไม ไปตีตัวเองเนี่ยนะ เออโอ้โหไม่แรงจังวะดู ท่ามันโคตรแรง โอ้โหตัวซับไรประโยชน์มากฝั่งนั้น โอ้โหชนะละ โคตรง่าย สู้คู่มาดิ เอาครับให้ให้ให้ตาเลย
ディアスの校則違反は承知の上です。
โอ้ ทันจิโร่
父の形見なんです。承知の上で破るなよ。
อย่าอ่อนด้อยนะ ถ้าเอาตัวเหมือนกันมาในนี้ด้วยมันจะมันจะเป็น ฉากจบเลยนะ แบบตัวที่มีเอาเอาไม่เล่นเลยเหรอโอเคพอแค่นี้ก่อนดีกว่า โอเคนะ มันบอกโคมคุณต้องฝึกฝีมือมากกว่านี้ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย โคตรมันเลยวันนี้ชนะรัวๆ <laughs>